เธอไปเล่นกัน ไม่ฉันดังแล้วฉันไม่เล่นกับเธอ
ที่เธอฉันว่ามิมี่เปลี่ยนไปนะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ขอเล่นด้วยสิ
มาเล่น
มาสิ มาเล่นด้วยกัน ขอเล่นด้วยได้ไหม
ไม่มี ไม่อ่ะ
คนดังแล้วลืมตัว เราไม่เล่นกับคนแบบนี้หรอก พี่วินต้น พี่วินต้น เพื่อนเพื่อนไม่มีใครเล่นกับหนูเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทำไมล่ะ
ก็หนูไปถามเขาเพื่อนไม่เล่นกับหนูไม่มีใครเล่นกับหนูเลย
ทำไมเขาไม่เล่นด้วยน้องหนูทำผิดอะไร
หนูไม่ได้ทำผิดหนูแค่ไปบอกเขาเหมือนเขาเกลียดที่หน้าหนู
อ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมามาเข้ากล้องกับพี่เนี่ยมาเล่นกับตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ โอเคงั้นเต้นคู่กันเลยสองคนนะเอาแบบมีความสุขที่สุด เออนั่นแหละ
เธอไปเล่นกัน ไม่ฉันดังแล้วฉันไม่เล่นกับเธอ ทำไมอ่ะ ก็เธอไม่ดัง ฉันดังแล้ว
พี่รู้แล้วทำไมเพื่อนๆไม่เล่นกับหนูเราดังขึ้นมาแล้วเราอย่าลืมตัวเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนิสัยตรงนี้ ถ้าเราเปลี่ยนนิสัยแล้วเดี๋ยวเพื่อน ก็จะอยากเล่นกับเราเข้าใจนะ งั้นขอโทษ พี่คนนี้เลย
ขอโทษ เราขอโทษ
อ๋อที่จริงแล้วมิมี่ก็นิสัยดีนี่นา นี่พวกเธอ พวกเธอ เราเรารู้แล้วที่จริงมิมี่ไม่ได้เป็นคนใจร้ายเป็นคนอะไรเลยที่จริงมิมี่เขาก็เป็นคนใจดีนะเพราะเราเห็นมิมี่ช่วยเหลือคนอื่นเราเลยคิดว่ามิมี่เป็นคนใจดี
เธอเราไปเล่นกับพวกนั้นกันไหม ก็ได้
หลุดตุด
แก้เพื่อนเหมือนกันเลย น้องกับน้อง
ไม่เป็นไรงั้นเธอไปเล่นกับเราก็ได้